もういいんだ。
こいつの狙いは elizabeth だ。
レッドエンド。お前を救う者は誰もいない。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันจันทร์อย่างนี้นะครับแน่นอนว่าทางเกม เจ็ด บาปของเรานะครับก็มีข่าวสารอัปเดตกันอีกแล้วครับซึ่งคราวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอัปเดตต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงเลยก็ว่าได้ครับก็สำหรับช่วงต้นคลิปเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วนะคลิปโปรโมทอัศวินตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าเกมในวันพรุ่งนี้นะครับแน่นอนว่ากลับมาอีกครั้งนะครับกับกาชาเฟสนะครับซึ่งตู้เฟสในรอบนี้เนี่ยก็จะมีเป็น King Face นะครับที่มาพร้อมกับเฮนดิกเซนด้วยตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกับของ Japan เลยนะเพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยเขามาคู่กันอยู่แล้วครับแต่ถ้าเราดูจากในคลิปแล้วเนี่ยสองตัวนี้เหมือนจะเป็นศัตรูคู่อริกันใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับสองตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่เอาไว้เล่นคู่กันเลยครับซึ่งแน่นอนว่าค่ายเกมอย่าง Netmarble ของเรานะครับจะอัปเดตทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องไม่ธรรมดาครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าตามเลยครับแจ้งปิดปรับปรุงแล้วก็รายละเอียดอัปเดตในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบสอง นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับต้องบอกว่าเวลาเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะเขาจะปิดเซิร์ฟตอน แปดโมงเช้าบ้านเรานะครับจนถึง สิบโมงครึ่งเป็นระยะเวลาทั้งหมด สองชั่วโมงครึ่งเหมือนเดิมครับใครที่เปิดอะไรฟาร์มไว้นะครับก็ตื่นมาแล้วอย่าลืม logout ออกเกมก่อนช่วงเวลา แปดโมงด้วยนะครับเพื่อป้องกันข้อมูลของเราเสียหายนะครับสำหรับ Preview Update มีอะไรบ้างนะครับเรามาไล่ดูไปทีละอันกันเลยเพิ่มเนื้อเรื่องใหม่นะครับเอาจริงนะครับต้องบอกว่าถ้าไม่พูดว่าเร่งอัปเดตก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรแล้วนะเล่นอัปเดตเนื้อเรื่องใหม่แทบจะทุกแผ่นเลยนะครับสำหรับพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม quest แล้วก็ stage หลักของบทที่ สิบสี่จุดห้า นะครับต่อมานี่เลยครับอัศวินคนใหม่นะครับก็อย่างที่ผมพูดเกริ่นไปแล้วนะครับว่าตัวละครที่เข้ามามันเป็น King ที่มาพร้อมกับเฮนดิกเซนนะครับแต่เท่านั้นยังไม่หมดครับนี่ครับถ้าเพื่อนๆเห็นด้านขวาตรงนี้นะลิเลียร่างปลดโหมดนะครับมันมาด้วยครับในวันพรุ่งนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์ Japan อย่างสิ้นเชิงนะเพราะว่าตู้เฟสของ Japan เนี่ยมันมีตัวเข้าใหม่เพียงแค่สองตัวครับเป็น King กับเฮนดิกเซนเท่านั้นนะครับส่วนลิเลียเนี่ยเขาจะมีแบนเนอร์เฉพาะของเขาอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน่อยละกันนี่ครับตอนลิเลียของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับที่มาเนี่ยก็จะเป็นแบนเนอร์นี้เลยนะซึ่งลิเลียเนี่ยมันมาพร้อมกับโมโนนะครับเป็นกาชาตู้พิเศษฉลองครบรอบ ยี่สิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับมันเป็นตัวที่เอาไว้ใช้เล่น พี วี พี โดยเฉพาะนะส่วนโมโนเนี่ยเป็นตัวละครที่เขาอัปเดตมาเพื่อเอาไว้ใช้ลง Final Boss นะครับรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยจะเป็น Final Boss ของป่าเอสคานอร์มั้งเพราะฉะนั้นใครที่รอโมโนฟ้าอยู่นะครับผมคิดว่า น่าจะยังไม่มาเร็วๆนี้นะ เพราะว่า Final Boss ตัวต่อไปที่น่าจะมาเนี่ยน่าจะเป็นบันก่อนนะครับ ซึ่ง Final Boss บันเนี่ยตัวละครที่ Update มาตอนเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นวาเลนติชุดว่ายน้ำนะครับกับอีสตินเขียวนะ แน่นอนว่าตัวละคร Fest เก่านะครับอย่างดัตลอนเวนกับ elizabeth นางฟ้าก็มาในตู้นะ พร้อมกับ สิบเอ็ด อัศวินที่ถูกเลือกจากโพลสำรวจนะครับ น่าจะเป็นตู้ที่รวมตัวที่เปิดแล้วยังไงก็ไม่เกลือนะ นอกจากนี้นะครับสำหรับตู้ King Fest นะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยมันเป็น Fest ตู้แรกที่มีเพิ่ม rate pick up ด้วยครับ เพราะฉะนั้นตู้นี้ผมก็หวังว่าเซิร์ฟเราเนี่ยเขาจะนำมาด้วยนะไอ้เพิ่มอัตรา rate pick up เนี่ยเพราะตอนตู้ดัตกับตู้ elizabeth นางฟ้าเนี่ยถ้าเกิดใครจำได้นะครับ มันจะไม่มีเพิ่ม rate pick up อะไรเลยนะ คือทุกตัวเนี่ยโอกาสออกเท่ากันหมดเลยครับ ก็ถ้าเกิดผมจำผิดยังไงเนี่ยเขียนคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ก็นี่ครับสำหรับ สาม ตัวที่จะ Update ในวันพรุ่งนี้นะครับ ปีกจิ๋วคิงนะครับ โอ้โหดูชื่อไทยนี่น่ารักนะ เทพอสูรเฮนดิกเซนนะครับ แล้วก็ลิเลียแห่งความปรารถนาครับสำหรับ สาม ตัวนี้นะครับ มันจะได้จากกิจกรรมสุ่ม Festival โพลสำรวจครับ Netmarble เนี่ยนับวันยิ่งเอาใหญ่นะ เพราะว่าปกติ Update อาทิตย์หนึ่งสองตัว สอง ตัวตลอดเนี่ย ผมว่าก็หนักแล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย Update เข้ามาทีเดียว สาม ตัวเลยนะ อันนี้นี่หนักกว่าเดิมอีกครับ แต่รอบนี้นะครับเราสามารถรับอัศวินความปรารถนาสีเทาเทพอสูรเฮนดิกเซนได้ฟรีจากภารกิจสุดพิเศษต้อนรับปีใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเปิดหาคิงนะครับและกลัวว่าไม่ได้เฮนดิกเซนเพื่อเอามาทำ combo เนี่ยไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเราได้แน่นอนครับอย่างน้อย หนึ่ง ตัว ยังมีแจกชุด costume ของเฮนดิกเซนให้ฟรีๆอีกด้วยนะ ซึ่งชุด costume ของเฮนดิกเซนเนี่ยก็จะได้รับจากกิจกรรมรูเล็ตอีกทีนะครับ ก็รางวัลหลักของเทศกาลต้อนรับปีใหม่นะครับ part หนึ่งนะ อันนี้ part หนึ่งนะ มันต้องมี part สองแน่นอน ถ้าเขียนมาแบบนี้นะ รางวัลหลักก็จะเป็นเฮนดิกเซนนะครับ dungeon รางวัลใหญ่ต้อนรับปีใหม่นะครับ ของรางวัลหลักก็จะตามนี้เลยนะ พาเลทสงครามบอสกิจกรรมลาแม็กนะครับ อันนี้เนี่ยลาแม็กน่าจะเป็นตัวเก่านะ ของรางวัลก็จะเป็นตามนี้นะครับ กิจกรรมรูเล็ตต้อนรับปีใหม่นะครับ โอ้โหนี่ไง นี่ครับ ชุด costume เฮนดิกเซนฟรีๆนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามีเหรียญปลดดาวม่วงนะครับ ที่มาพร้อมกับของหลาย ๆ อย่างที่ทุกคนน่าจะต้องการนะ ภารกิจฉับพลันในถ้ำฝึกตนนะครับ อันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็จะลุ้นรับเพชร คอแล้วก็หินปลด UR เพิ่มเติมนะครับ แลกเปลี่ยนไอเทมสุดพิเศษกับคิง ซึ่งรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีแลกสร้อยคอ เอส เอส อาร์ ด้วยนะสำหรับของที่ใช้แลกเนี่ยคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกันอีกทีนึง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะใช้พวกเขาปีกแล้วก็หูกระต่ายนะครับแลกบนกันเองนะสำหรับเพชร Payback ในรอบนี้เนี่ยใครที่จะเปิดหาคิงอยู่แล้วนะครับ จะเปิดตู้ Fest หนึ่งการันตีอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่ายังไงเราสามารถได้รับของตรงนี้ทั้งหมดอยู่แล้วนะอีเวนต์ใหญ่นะครับก็จะมีกิจกรรม buff ด้วยครับ อย่างแรกเลยก็จะเพิ่มอัตราเสริมพลังอัศวินสำเร็จครั้งใหญ่แล้วก็สำเร็จขั้นสูงสุดนะครับ อันนี้ก็มีเหมือนทุกอีเวนต์นะ ช่วงนี้เนี่ยแทบจะมาทุกเดือนเลยก็ว่าได้ครับ อัตราเกิดศึกทำลายล้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบนัสหัวห้องศึกทำลายล้างได้รับเป็น สอง เท่านะครับ ต่อมาจะเป็นกิจกรรมใหม่ครับ กิจกรรมลดราคาในร้านค้านะครับ อย่างแรกเลยจะเป็นลดราคาอัศวินซีรีส์เผ่าเทพอสูรชั้นสูงในร้านค้าเหรียญแพลตินัมนะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะลดเท่ากับทุกอาทิตย์ที่มาลดแหละ แต่ว่าอันนี้เนี่ยน่าจะลดทุกตัวเลยนะครับ จาก สิบ เหรียญจะเหลือเพียงแค่ เจ็ด เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เล็งตัวไหนอยู่อยากจะเร่งอัพ ulti นะครับ ก็สามารถเอาเหรียญแพลตินัมไปซื้อกันได้นะ อย่างที่สองครับ ลดราคา costume ในร้านค้าแป้งโชงครับ อันนี้นี่ก็น่าสนใจนะ ไม่รู้ว่าจะลดยังไงนะครับ ต้องรอดูอีกทีในวันพรุ่งนี้ ลดราคาสินค้าที่จำหน่ายในร้านค้าพเนจร ร้านค้าเบตเตอร์เลตแล้วก็ร้านค้าอุปกรณ์ประจำหมู่บ้านด้วยครับ ต่อมากิจกรรมต้อนรับปีใหม่สุดพิเศษที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เนี่ยเรายังดูไม่ได้นะ ต้องรอ Update อีกทีนึงนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีเช็คชื่อรับเพชรต้อนรับปีใหม่ เราสามารถมารับเพชรได้สูงสุด สี่สิบสอง ชิ้นฟรีๆนะครับตรงนี้ โบนัสเสี่ยงโชคสุดพิเศษต้อนรับปีใหม่นะครับ แน่นอนว่าตัวละครใหม่มารอบนี้ก็มี costume ใหม่มาด้วยครับ ซึ่งในรูปเนี่ยมีแค่ สอง ตัวนะ จะเป็นเฮนริกเซนแล้วก็ King ครับ ซึ่งเซต costume ที่ Update เข้ามาเนี่ยเขาบอกว่ามีอัศวินใหม่ทั้ง สาม คนเลยนะ เพราะฉะนั้นน่าจะมีของลิเลียด้วยนะครับ แต่ว่าทำไมเขาไม่ขึ้นรูปนะ และต่อมาครับเพิ่มแพ็กเกจใหม่นะครับ Hawk Pass นะครับที่มาพร้อมกับเสื้อผ้าฤดูหนาวสุดพิเศษครับสำหรับ Hawk Pass ในรอบนี้ต้องบอกว่าโคตรพิเศษนะ เพราะว่ามันจะมีชุด costume ของเมลิโอดัสกับบันมาด้วยนะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่ง Update เข้าไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเองมั้งใครที่ไปแอบส่องมานะครับแล้วก็อยากได้ชุดบันกับชุดเมลิโอดัสเนี่ยก็ไม่ต้องรอถึงปีหน้านะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเราก็ได้ชุดแบบเดียวกันเลยครับแล้วก็จะมีแพ็กเกจปีใหม่สุดพิเศษนะครับ ของก็จะตามนี้เลยนะ และก็จะมีเพิ่มอีโมจิใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยได้รับจาก Hawk Pass Special นะครับปลด Hawk Pass แบบเติมเงินเท่านั้นนะ เพิ่มอัศวินลงในตู้สุ่มแบบถาวรนะครับลูโดเซลนะครับกับการาดเนี่ยก็ Update ลงตู้แล้วนะ แต่ว่าจะลงเฉพาะตู้สุ่มเผ่าพันธุ์เท่านั้นนะครับ และร้านค้าเหรียญแพลทินัมนะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีโดฟ้ามาให้เราแลกกันด้วยนะครับ และระบบอื่นๆนะครับขยาย buff ระดับพลังต่อสู้นะครับ ค่าพลังต่อสู้ ไอ ดี สามจุดห้า ล้านขึ้นไปเนี่ยจะได้รับโบนัสพลังชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่าพลังบัญชีถ้าเกิดถึง สี่ ล้านขึ้นไปนะครับจะได้รับโบนัสพลังชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับและสุดท้ายนะครับแพ็กเกจกับกิจกรรมที่สิ้นสุดลงในวันพรุ่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นกิจกรรมสุ่มคัดสรรนะครับ ความทรงจำแห่งสงครามศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นเกราดกับลูโดเซลนะครับจะหมดในวันพรุ่งนี้แล้วนะคลังเสบียงเผ่านางฟ้า ใครที่ยังไม่ได้ใช้กุญแจนะครับอย่าลืมไปใช้กันด้วยนะ ของดีๆทั้งนั้นเลยครับ กิจกรรมแลกรับ costume ของก๊อกซีเนียนะครับสำหรับ costume ก๊อกซีเนียเนี่ยเราต้องมีตัวก่อนนะเราก็สามารถซื้อได้ในร้านค้าเหรียญนะครับเพิ่มอัตราแยกส่วนอุปกรณ์ครั้งใหญ่แล้วก็สำเร็จขั้นสูงสุดนะครับของขวัญในร้านค้าเหรียญบิงโก Holiday สุขสันต์กิจกรรมทดลองเปลี่ยนรูปลักษณ์เฟอร์นิเจอร์ในโรงเตี๊ยมธีม Holiday สุขสันต์ก็จะหมดในวันพรุ่งนี้นะครับโอเคก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูล Update ในวันพรุ่งนี้นะต้องบอกว่าเยอะนิดนึงครับเพราะว่า patch พรุ่งนี้มันเป็น patch ฉลองปีใหม่ก็ว่าได้นะครับก็แน่นอนว่าคลิปเรายังไม่จบนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูตัวละครใหม่ทั้งสามตัวเลยดีกว่าว่าอยู่ tier อะไรบ้างนะครับก็เว็บแรกนะครับเรามาดูที่เกมวิทกันก่อนนะเกมวิทนะครับ King ปีกนะครับจะอยู่ tier S บวกนะครับส่วนเฮนดิกเซนแล้วก็ลิเลียแดงจะอยู่ tier S นะครับอันนี้จะเป็นคะแนนโดยรวมทั้งหมดนะส่วนอีกทางด้านหนึ่งนะครับเว็บอัลเทอร์มานะ King ปีกเนี่ยจะได้อยู่คะแนน S นะครับรอง top นะอันนี้รอง top และเฮนดิกเซนเขียวกับลิเลียแดงเนี่ยก็อยู่ tier S ระดับเดียวกับ King ปีกเลยนะครับสำหรับเว็บนี้ ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าทั้ง สาม ตัวนี้สามารถเอามาเล่นลงเป็น comp ทีมเดียวกันได้เลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่รอ King ปีกอยู่นะครับอยากจะเล่น King เนี่ยผมบอกเลยว่าเปิดพรุ่งนี้ยังไงก็คุ้มนะครับ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าการมาของป๋าเดวันนะครับกับซาดิเอลกับทาดูมิเอลนะครับทั้ง สาม ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผู้เล่นรอกันเยอะมากๆนะเพราะว่า สาม ตัวนี้ต้องบอกว่ามันโคตรโคตรเก่งนะครับซึ่งใครที่ มีเพชรไม่พอเปิด King นะครับแล้วก็อยากจะเก็บไว้ไปเปิดตัวระดับ top นะครับก็สามารถทำได้นะครับผมก็แนะนำเลยเพราะว่าเกมนี้เนี่ยตัวละครเอาจริงๆมันอัปเดตมาเยอะมากๆแล้วก็เร็วมากๆด้วยเพราะฉะนั้นเราควรจะเปิดตัวที่เราอยากได้เอาไปเล่นจะดีที่สุดนะครับมันจะทำให้เรามีกำลังใจในการเล่นนะก็ต่อมาเรามาดูคะแนนของทั้งสามตัวเรียงไปเลยแล้วกันเริ่มจาก King ปีกเลยครับสำหรับ King ปีกเนี่ยคะแนนรวมได้ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ นะครับอยู่ที่ tier S บวกครับคอนเทนต์ที่ไปได้ดีนะครับคอนเทนต์ความยากระดับสูงได้ S PVP ได้ S บวกนะครับ PVP แบบ สาม วี สาม ได้ A บวกนะครับการฟาร์มได้ A นะสำหรับ King ปีกนะครับเราจะสุ่มได้จากเฉพาะกาชาเฟสเท่านั้นนะครับคอนเทนต์ความยากระดับสูงที่ไปได้ดีของ King ปีกนะครับก็จะมีเป็น Final Boss Escanor นะครับอันนี้ไปได้นะแล้วก็จะมีบอส guild อาคุมุนะครับสองที่นะที่ไปได้ดีเซตอุปกรณ์แนะนำนะครับเซตแรกนะครับใครที่ต้องการเน้น damage เนี่ยสามารถใช้เซตโจมตีป้องกันได้นะครับแต่ว่าเซตที่ผมจะแนะนำเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นเซตเลือดกับป้องกันจะดีกว่าครับเพราะว่าการได้เปิดก่อนเปิดหลังเนี่ยมันส่งผลมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการค่าพลังแล้วก็อยากเริ่มก่อนนะครับผมแนะนำว่าให้ทำเป็นเซตเลือดกับป้องกันได้เลยครับต่อมานะครับเรามาดู King ปีกฝั่งออเทอร์มากันบ้างนะครับออเทอร์มาเนี่ยได้คะแนน เก้าสิบสี่ เต็ม หนึ่งร้อย นะครับคอนเทนต์ที่ไปได้ดีนะก็จะมีเป็น PVP เป็นหลักครับส่วนคอนเทนต์อื่นนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะสำหรับเซตอุปกรณ์แนะนำนะครับก็เหมือนกันเลยนะแนะนำเป็นสองเซตครับโจมตีป้องกันกับเซตเลือดป้องกันนะครับสำหรับเว็บออเทอร์มาเนี่ยเขามีทีมแนะนำนะก็จะใช้เป็น King ปีกนะครับเฮนดิกเซน elizabeth นางฟ้าแล้วก็ Merlin เขียวนะครับในการ support ส่วนอีกทีมนึงนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่มีเฮนริกเซนนะครับแต่ว่าเซิร์ฟเราเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะเพราะว่าเฮนริกเซนเนี่ยเขาแจกทุกคนนะครับก็จะใช้เป็น King ปีก galan ฟ้านะครับแล้วก็กิลทันเดอร์แดงนะครับเอามาใช้แทนพอได้อยู่นะครับต่อมาครับเรามาดูเฮนริกเซนกันต่อเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาครับคลิปน่าจะยาวนะวันนี้ก็เฮนริกเซนเนี่ยได้คะแนนเก้าเต็มสิบนะครับคะแนนอยู่ที่ S tier ความยากระดับสูงได้ A บวกนะครับ PVP ได้ S การฟาร์มเนี่ยได้ S เลยนะครับแล้วก็ Passive Support ของเฮนริกเซนเนี่ยได้ S เช่นกันนะสำหรับเฮนริกเซนเขียวนะครับในอนาคตจะได้จากไหนบ้างนะครับรู้สึกว่ามันจะถูกเพิ่มลงในตู้กาชา part ที่หนึ่งนะครับสำหรับโหมดความยากระดับสูงของเฮนริกเซนเนี่ยก็ไม่มีอันไหนที่ไปได้นะครับวันนี้ส่วนเซตอุปกรณ์ที่แนะนำนะครับเขาก็จะแนะนำเป็นเซตโจมตีป้องกันนะส่วนเว็บออเทอร์มานะครับได้คะแนน เก้าสิบสี่ เต็ม หนึ่งร้อย การฟาร์มได้ S เลยนะครับแสดงว่าเฮนริกเซนเขียวเนี่ยฟาร์มดีจริงนะแล้วก็ PVP เนี่ยได้ A ครับซึ่งเฮนริกเซนเขียวนะครับมีทีมอะไรที่ลง PVP ได้บ้างนะครับทีมแรกก็จะเหมือนเดิมเลยนะไปกับ King ครับ King Face เฮนริกเซน elizabeth นางฟ้าแล้วก็ Merlin เขียวนะครับส่วนอีกทีมนึงนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่มี King Face ก็สามารถมาใช้เป็นเฮนริกเซนเขียวอีสตินเขียวเซิร์ฟเรายังไม่เข้านะนี้โกเทอร์แดงแล้วก็ King แดง support ได้นะครับและตัวสุดท้ายครับลิเลียนะครับเว็บเกมวิดนะครับได้เก้าเต็มสิบอยู่ที่ S tier นะครับความยากระดับสูงได้ A บวก PVP S นะครับโหมด สาม วี สาม A บวกแล้วก็ฟาร์มเนี่ยได้ A เช่นกันครับซึ่งลิเลียแดงในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละคร Limited ครับน่าจะอยู่เฉพาะตู้ Step Up ของแก๊งหายนะนะโหมดความยากระดับสูงที่ไปได้ดีนะครับก็จะมีเป็น Final Boss Merlin นะครับแล้วก็ Final Boss ไทซู สอง อันนี้นะครับสำหรับเซตอุปกรณ์ที่แนะนำเนี่ยก็จะมี สอง เซตเหมือนกันเลยนะโจมตีป้องกันแล้วก็ป้องกันกับเลือดครับต้องบอกว่าเหมือนกับ King เลยนะใครที่ต้องการ damage ก็สามารถมาใช้เป็นโจมตีป้องกันได้นะครับแต่ว่าใครที่อยากจะได้ค่าพลังนะครับก็ให้ใช้เป็นเลือดกับป้องกันนะส่วนทางด้านเว็บ Alterma นะครับลิเลียแดงได้คะแนน เก้าสิบสี่ เต็ม หนึ่งร้อย คอนเทนต์ที่ไปได้ดีนะครับมีแค่ พี วี พี นะได้ S ครับคอนเทนต์อื่นเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะ อุปกรณ์แนะนำนะครับก็เหมือนกันเลยนะส่วนทีม พี วี พี ที่แนะนำของลิเลียแดงเนี่ยมีทีมไหนบ้างนะครับสำหรับทีมแรกนะครับที่แนะนำนะก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละคร สาม ตัวที่เปิดได้จากตู้ปีใหม่ทั้งหมดเลยนะใครที่จะลงทุนเปิดตู้นี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้ทีม พี วี พี หนึ่ง ทีมแบบเต็มๆเลยนะส่วน support เนี่ยใช้เป็น Merlin เขียวครับส่วนอีกทีมหนึ่งที่เขาแนะนำนะก็จะเป็นลิเลียแดงอิสตินเขียวนะครับอันนี้ยังไม่มานะดัตมานฟ้านะครับแล้วก็ King แดง support นะ โอเคครับก็หลังจากที่เราดู tier ดู rank คะแนนกันไปแล้วนะคราวนี้เรามาไล่ดู skill ทั้ง สาม ตัวเลยแล้วกัน King Face นะครับท่าแรกนะเขาจะสามารถโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายได้นะครับโดยจะมีความสามารถ Release อยู่ครับซึ่ง Release เนี่ยจะสร้าง damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ dot ที่ติดอยู่บนตัวศัตรูนะครับ dot คืออะไรนะครับก็คือ debuff สายฟ้าช็อตนะครับพิษแล้วก็เลือดออก สาม อย่างนี้นะส่วนท่าที่สองของ King นะครับเขาจะสามารถโจมตีศัตรูทุกเป้าหมายและทำให้ศัตรูติดสถานะ Poison หรือว่าพิษสาม turn นะต่อมา ulti ของ King นะครับจะสร้าง damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูทุกตัวนะครับและ King เนี่ยก็จะไล่ buff ให้กับตัวเองนะครับเป็น buff Abyss นะซึ่งเมื่อเริ่ม turn ศัตรูทุกครั้งนะครับจะสร้าง damage เพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่สร้างไปนะพูดง่ายก็คือเหมือนเป็น damage พิษเรื่อยๆทุก turn นะแต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่พิษนะมันเป็นเอฟเฟกของ Abyss ครับนอกจากนั้นนะครับจะทำให้ฮีโร่เนี่ยได้รับ damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาถึงสอง turn ด้วยครับก็ถ้าเกิด King ulti ได้นะครับต้องบอกว่า King เนี่ยมันจะถึกขึ้นนะแล้วก็จะมี damage DoT อย่างต่อเนื่องด้วยครับต่อมาจะเป็น passive แล้วครับสำหรับ passive เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ passive ยาวมากๆนะความสามารถแรกนะครับคือถ้าเกิดศัตรูติดสถานะ debuff พิษเลือดออกช็อกแล้วก็กัดกร่อนนะครับถ้าเกิดติด debuff พวกนี้นะครับสองอันขึ้นไปนะจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้การ์ดประเภทรักษานะครับเพื่อทำการรักษาสถานะพวกนี้ออกไปได้นะครับพูดง่ายๆก็คือติดแล้วแก้ไม่ได้นะและถ้าเกิดศัตรูติดสามอันขึ้นไปนะครับจะทำให้ทุกครั้งที่จบ turn เรานะครับศัตรูเนี่ยจะโดนลดเกจไม้ตายลงหนึ่งเกจนะถ้าเกิดโดนลดเกจตอนจบ turn แล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถใช้งาน ulti ได้นะครับต้องบอกว่าเป็นท่า passive ที่ค่อนข้างป่วนมากๆนะพวกสถานะ debuff พวกนี้เนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้รับความนิยมนะเพราะว่ามันไม่มีตัวละครไหนที่เป็นตัวชูโรงก็ว่าได้นะครับ King Face นี่แหละเป็นตัวแรกนะครับที่เอามาเล่นกับสถานะเหล่านี้เป็นหลักนะซึ่ง King เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่ามันมีท่า debuff แค่พิษอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวละครอื่นมา combo กับเขาครับ สำหรับตัวละครต่อมานะครับเป็นเฮนดริกเซนนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเกิดมาเพื่อคู่กับ King Face เลยก็ว่าได้นะเพราะว่าทั้งสองท่าเนี่ยเป็นท่าตีหมู่แล้วก็มี debuff หมดเลยครับโดยท่าแรกนะครับจะมีทำให้ศัตรูติดสถานะช็อกนะครับเป็นระยะเวลาถึงสี่ turn นะส่วนอีกท่านะครับจะทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดออกเป็นระยะเวลาถึงสอง turn ครับส่วนท่าไม้ตายของเฮนดริกเซนนะครับจะโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับแล้วก็มีความสามารถ weak point คือถ้าศัตรูติด debuff อยู่เนี่ยความแรงจะเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่านะ และ passive ของเฮนดริกเซนครับอันนี้เนี่ยเข้าใจง่ายนะครับจะเพิ่ม damage debuff attack ของสมาชิกเราทุกคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักๆนะครับถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ยเฮนดริกเซนตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาทำมาเพื่อไว้ใช้ buff King Face โดยเฉพาะนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเริ่มรู้แล้วนะว่าทีมของ King Face นะครับมันค่อนข้างล็อกตัวละครนะว่าเราเนี่ยจะต้องนำมาเล่นกับเฮนดริกเซนนะครับมันถึงจะเก่งนะใครที่ต้องการความหลากหลายในการเล่นนะครับ King Face เนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับเพื่อนๆสักเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันล็อกไปแล้วนะครับสองตัวก็คือ King กับ Hendrickson นะครับและมาถึงตัวสุดท้ายครับลิเลียแดงนะครับสำหรับลิเลียแดงนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับท่าแรกเนี่ยจะโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะแล้วก็จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตของเพื่อนเราที่มีเลือดน้อยสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เขาทำได้ด้วยครับแต่ว่าที่ rank สองกับ rank สามเนี่ยจะฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้แล้วก็ rank สามเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้ท่านี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่จำได้นะมันจะเหมือน elizabeth แดงอยู่นะครับท่านี้ส่วนท่าที่สองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นท่าเหมือนลิเลียปกติเลยนะลิเลียฟ้าคือโจมตีศัตรูทุกเป้าหมายนะครับโดยที่ rank สองกับ rank สามเนี่ยจะสามารถลดเกจไม้ตายได้ครับไม้ตายของลิเลียนะครับท่านี้ต้องบอกว่า <laughs> ถือว่าเป็นท่าที่ไม่ค่อย Impact สักเท่าไหร่นะจะคล้ายๆกับ Helbram ครับแต่ว่า Helbram เนี่ยรู้สึกว่ามันยกเลิกตั้งท่าด้วยนะแต่ว่าของลิเลียเนี่ยมันยกเลิกแค่ buff นะครับแล้วก็โจมตีศัตรูทุกเป้าหมายครับสำหรับลิเลียแดงนะครับต้องบอกว่าจุดเด่นจริงๆของเธอเนี่ยคือ passive ครับเพราะว่า passive ของลิเลียเนี่ยจะมีความสามารถกัดกร่อนอยู่ด้วยครับทุกๆครั้งที่เกจศัตรูนะครับต่ำกว่าสามนะจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะกัดกร่อนไประยะเวลาสอง turn ครับและถ้าเกิดศัตรูเนี่ยเกจมากกว่าห้านะครับโดนลด Attack สิบเปอร์เซ็นต์ ไประยะเวลาถึงสอง turn ครับซึ่งความสามารถลิเลียตรงนี้ต้องบอกว่ามันส่งผลเฉพาะเมื่อลิเลียอยู่ในสนามเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้ใน Deathmatch Deathmatch ด้วยนะโอเคครับก็สำหรับคลิป Update ข้อมูลข่าวสารวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับคลิปนี้นี่ก็อาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่าข้อมูลในวันพรุ่งนี้ต้องบอกว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงตัวละครที่ Update ใหม่เนี่ยรอบนี้มันมาถึงสามตัวเลยทีเดียวนะสำหรับตู้นี้นะหลายๆคนก็น่าจะคิดแล้วว่าเราเนี่ยควรจะเปิดหรือเปล่านะครับถ้าพูดตรงๆนะผมคิดว่ามันเป็นตู้ที่ค่อนข้างคุ้มนะครับตัวในตู้เนี่ยมันจะเกลือไม่เยอะครับเพราะเขาอัดตัวละครตามผลโหวตมานะที่สำคัญตัวละครใหม่มันเข้ามาถึงสามตัวนะครับและถ้ามันเหมือนเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับตู้นี้ตัวละคร Face ตัวละครพิเศษเนี่ยมันจะมี rate pick up ด้วยนะครับแต่ครับแต่ตรงนี้ก็ต้องมีแต่นะสำหรับใครที่ไม่อยากจะเล่น King Hendrickson นะครับเพราะว่าคู่นี้อย่างที่บอกไปว่ามันต้องเล่นเป็นคู่นะเพื่อนๆก็สามารถ skip banner นี้ได้เลยนะครับเพราะว่าจะเปิดทีเนี่ย ถ้าจะเอาการันตีรู้สึกว่ามันต้องเปิดให้ถึง เก้าร้อย เพชรเลยนะ ซึ่งมันใช้ค่อนข้างเยอะครับ และแก๊งคิงต้องบอกว่าปัจจุบันมันก็ไม่ใช่ meta หลักแล้วนะครับ เพราะคนเริ่มจับจุดได้นะครับ ตัวแก้ทางมันก็เยอะนะ สำหรับคิงเนี่ยถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับ คืออย่างแรกเลยเราต้องได้เป็นคนเปิดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดหลังเนี่ยแล้วไปเจอพวกทีมเจาะเกาะนะครับ อย่างเช่นโอเมก้าลูกอนะ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะบินทั้งทีมเลยก็ได้นะ เพราะว่าคิงเนี่ยมันเป็นสีฟ้าด้วยนะครับ และถ้าเราใช้ King Face แล้วเนี่ยคิงแดงเราก็ไม่สามารถใส่ support ได้ใช่ไหม นอกจากเราจะเอาวาเลนตินะครับมายืนคู่นะเพื่อกันทีมเจาะเกาะนะครับ หรือว่าถ้าใครจะไปเล่นสายทีมถึกเลยก็ได้นะ อย่างเช่นทีมที่มีวาเลนติแล้วก็กิลทันเดอร์เขียวไป support นะครับ เพราะว่าทีมนี้เนี่ยมันจะเล่นกับ DoT เป็นหลักนะ และถ้า DoT แต่ละค่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า damage ต้นมันไม่สูงนะ ถ้าเกิดเราทำให้ศัตรูเนี่ยตีไม่เข้าได้นะครับ เราก็จะไม่ติดสถานะ debuff นะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครแก้ทาง King Face ปัจจุบันนะครับ มันก็มีเยอะในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตู้นี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่รักหรือว่าไม่อวยจริงๆเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ข้ามไปก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครสายอวยนะครับ แบบผมนะ อย่างเช่นน้องออสโลอย่างนี้นะครับ ที่เป็น แก๊งของ King นะ ก็ต้องบอกเลยครับว่าผมเนี่ยก็พลาดไม่ได้นะ อย่างน้อยนะครับ King Face เนี่ยผมอยากจะเปิดให้ได้สัก สี่ ตัวนะ เพื่อเอามาปลดดาวม่วงให้ครบนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอดู Gacha ของผมได้เลยนะ เปิดแน่นอนสำหรับตู้นี้ ครบรอบ หนึ่ง ปีของเกม เจ็ด บาปเซิร์ฟเราเนี่ย ประมาณเดือนมีนามั้งครับ ผมคิดว่าป่าเดวันเนี่ยมาอย่างแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะอดเปรี้ยวไว้กินหวานครับ ก็ตู้คิงเนี่ยอย่าเพิ่งไปเปิดก็ได้ครับ แต่สำหรับใครที่เป็นสายอวยก็ไม่ต้องคิดมากนะ เปิดเอาตัวที่เราชอบดีกว่าครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
へへ。